เกี่ยวข้องน้องกลัวผู้ครอบครองแล้วลองมาลองทางติดตาม แต่พอจองทางวันวันที่เดินทางไกลมาพบสาวบึงไกลๆพวกเขาเอาใจเขาไป ยาน รูปหล่อเต็มใจ สาวใดจะยอมไม่ทางที่มาถึงนี่สามสาวบึงพันลานยังเป็นต่อ เอาเอ้ยคนกันใจบ่ได้ไหลคำอ่อน ฟองน้ำหวานสาวบึงพันลานเป็นแฟนจะดูแล เอาเอ้ยคนจริงจังจะหักด้วยใจบ่ลอยลอยคือจะคำนกแก้วระหว่างอายให้ไทยรักษาสาวเมืองแกนอยู่กันไหนยังว่า ยังบ่มีใครจะได้สอง ก่อน
ถึงเป็นคนไกลแต่ใจพี่เป็นสยามฟังหวังนั้นก็มีทางถ้าแก้วหัวใจจะได้หวัง แต่มีแหวนเพชรของคนร้อยเอ็ดจะโสธรคนดีน้องเป็นคนทอนขอให้เราซื้อ ใจ เราชอบพุ่มพวงบัวหลวงขอความจริงใจถ้ารักแล้วอย่าทำลายให้น้องต้องอายขายหน้าชาวบ้านสัญญาได้ไหมพักวงเมื่อไรแล้วจะมาใหม่ถ้ากล้ารับปากตามนั้นสาวบึงพลาน จะ รอ
ไอ้เอ้ยสองคนเฮาเบาๆกันจอจอ แต่นอคนไทยใครๆก็ดี เอาเอ้ยสาวเอ้ยเป็นใจเอาห่วงพาสาวผู้ลาอยากป่าห่วงอยู่หวังบอกที่ยังบ่ทันสาวใบลำที่ขอลาลูกแล้ว แต่บัวหลวงจะรอ
ขอบคุณค่ะ ทีมเฮากะหลายอยู่ได้หล่ะเนาะขอบคุณเสียงปรบมือจากพี่ๆน้องๆเบิร์ดสุขุสุขคนนะคะ ที่มอบให้เฮาทีมงานเสียงอีสานแล้วก็ที่มอบให้หมู่เฮาทีมดาว ดาวทองวะตี
โอ้ย เนี่ย
ฮะ
ว่าดาวทอง
เออ
ให้อยู่ดาวทองละบ่ปีนี่
ก็แต่ว่าคนอื่นคืออยู่ได้ล่ะทำแต่ว่า น้องวินี่บ่คือบันไหลเพราะว่ามันต้นน้อย
โอ้ยได้เปรียบมองตัวน้อยซื่อๆนะคะ แต่จริงๆแล้วเป็นรุ่นพี่ของเพิ่นแล้วนะคะ ปีนี้ยกระดับแน่จักหน่อยค่ะพี่น้องคะก่อนนี้อันอาจารย์นักดนตรีจังไดเพิ่นจังเอิ้นว่าก่อนดึกดำบรรพ์เพิ่นว่า
อาจารย์นักดนตรีคะ
นะ
แรงไปไหมคะ ว่านดึกดำบรรพ์วะนี่เนาะ
อาจารย์โป้งละก้อนมูนั่นผ้ามูเอิญเจ้ากระดึกดำบันคือกันเด้อพ่อใหญ่โป้งเด้อเป่าตั้งแต่แม่เย็นแล้วยังเป็นสาวอยู่จนว่าเราไปแล้ว นะคะขอบคุณนะคะอาจารย์นักดนตรีด้วยแล้วก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆสุขุสุขคนที่เบิ้งอยู่หน้าฮานหน้าเวทีซื้อบัตรซื้อตั๋วพุละบัตรพุละใบมาให้กำลังแรงใจเฮาทีมงานเสียงอีสานเนาะค่ะเนาะและก็ อันสวัสดีพี่ๆน้องๆทางกลุ่มปิดเด้อนะคะ ให้กำลังแรงใจกันดีๆนะคะไลฟ์นี้เป็นการเติมห้างเติมแห้งใจให้ศิลปินเสียงอีสานให้น้องๆทีมงานเสียงอีสานสุขุสุขคนเนาะนะคะปีนี้ถือได้ว่าบอสแป้งแล้วก็บอสเอ็มเป็นผู้บริหารค่ะถือไม้ต่อจากผู้เป็นแม่นะก็คือแม่นกน้อยอุไรพรหรือว่ายานกนะคะคุณยายตอนนี้เพิ่นเป็นดาราเนาะ ส่งตั้งแต่ขอความมาเด้อสู้ๆเด้อลูกเด้อว่าสั่นว่า
จังซี่ล่ะเขามีแม่เป็นดารา
แม่นค่ะแต่ว่าปีนี้น่ะนะเฮาบ่ได้มีดาราแค่คนเดียวเด้
ให้
ที่
หลายผู้หลายคนอยู่
ผู้ใดเนี่ย
เพิ่นส่งต่อไปเป็นดาวหลายผู้หลายคนอยู่ นะคะ แล้วก็ปีนี้นะคะ คือว่าล่ะจึงกันสิบ่เว้าถึงก็เป็นไปบ่ได้ ขึ้นฮอดแม่เย็นจักรจันทร์ดาวไพรคือกันเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นไปแล้วเหลือผู้อยู่นี่ก็คือแม่แสงอรุณบุญโญนี่ล่ะเป็นหัวหน้าทีมดาวทองเด้เดี๋ยวรอบนี้
เอาคือว่าจังสั้น
เอา สิบ่ให้เจ้าเฒ่าก็ข่อยนี่พี่
พี่ใครอยู่ห้ามเอิญแม่เอิญพี่
ข่อยให้เกียรติเจ้าเด้อมื้อนี้เด้อ
เออ
นะ
เดี๋ยวเขาไปอยู่สองสองจังเอิญแม่ ไอยูไปเอิญน้องบอย
คันสิว่าเป็นน้องก็บ่ได้เพราะว่าปีนี้น้องไม่หลายนะคะสิมาสร้างความสุขความมวลซืนกับพี่กับน้องฝากในเด้อฝากลูกฝากหลานผู้ มาสืบสานตำนานนกซอยกันเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ขอขอบคุณทีมงานนะเสียงสะกิดใจด้วยนะคะน้องท็อปธนาชัยนะคะมาเบิงมาแย่งนะคะมาให้กำลังแรงใจทีมงานเสียงอีสานนะคะให้กำลังแรงใจ สู่ผู้สู่คนนำแล้วก็ขอขอบคุณครูเป้ด้วยนะคะ
แอนค่ะขอบคุณครูเป้
ไล่สดวันนึงหันเพิ่นจัดกิจกรรมดีๆไปแล้วนะคะอย่าลืมกันแล้วกันเนาะร่วมตัวแม่พญาของเฮาเฮาก็สิส่งตัวแทนผู้เฒ่าก็มูนี่ละไปค่ะ
มาเว่าดูแท้ว่าเฒ่าๆนะนะ
ถือโอกาสหยอกหยอกนะคะให้พี่แสงอรุณบุญโญไปกับฝากในเด้อฝากเป็นกำลังใจให้
จ้ะ
ยายแสงของเฮานำแน่ค่ะ
คือเราถึงใจแท้ยายแสง
นะคะเอ้าช่วงนี้ค่ะพี่น้องคะ บ่ได้ว่า ตำนานแต่ไทเฮาเด้มันยังมีผู้ตำนานต่ออีกอยู่
ผู้ใด เอาสิฝากไผบัดนี้
อ้าว กับปานดำคำคูณนั่นเด้มีแสงอรุณบุญอยู่ก็ต้องมีปานดำคำคูณค่ะ ลูกสาวแม่นกอีกผู้หนึ่งค่ะเอื้อยใหญ่ของเฮาค่ะมวนมวนๆกันต่อค่ะ
ขอบคุณค่ะ